เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาวชนัฐพร สุวรรณรัตน์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านชายคลอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตสอง ขอนำเสนอ ข้อมูลการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ดังนี้ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวชนัฐพร สุวรรณรัตน์ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภูมิลำเนา ตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการศึกษา จบการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวิเชียรชม จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมหาวชิราวุธ จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมหาวชิราวุธ จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต ภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยทักษิณ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ เก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านชายคลอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตสอง การปฏิบัติการสอน ปฏิบัติการสอน สอนวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงปีที่หก งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย เป็นแอดมินระบบต่างๆในโรงเรียน เช่น ระบบเซต นักเรียนเรียนร่วม ระบบ ดี เอ็ม ซี จัดเก็บข้อมูลนักเรียน ระบบ Report สองพัน ระบบปัจจัยนักเรียนยากจน การย้ายเข้า ย้ายออกของนักเรียน ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัย และรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือ คือสังคหวัตถุสี่ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน และยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรม จริยธรรม เข้าไปในบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเอง ด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมของศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้จักขยัน ประหยัด และอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ เชื่อมั่น เห็นคุณค่า ไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมี ถ่ายทอดให้กับผู้เรียน โดยไม่ได้ปิดบัง ข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ พยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพ ทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย มีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบ นำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนน เพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบ และรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ให้ทราบต่อไป
November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง and the water high in the glory world and the คลองลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We to get at the คลอง each one with his กระทง as we put away we pray we can see a better day.
การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด การแก้ปัญหา สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น รู้จักดูแลรักษาความสะอาด จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิค กระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง เรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการ สุภาพ อ่อนน้อม ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงาน และปรับตัวเข้ากับผู้เรียน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีความขยันอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มความสามารถ และเต็มศักยภาพ รวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน พาวเวอร์พอยต์ คอมพิวเตอร์ และใช้ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยกับ English for Today นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหนึ่งก็มีเพลงนะคะคำกริยาสามช่องมาฝากเด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะคะ กริยาสามช่องฉันท่องจำได้อย่างไร เป็นเรื่องของ tense ที่ฉันต้องใช้ทุกวัน ที่จริงนับตั้งแต่ที่ได้เรียนรู้มา ไม่คิดว่าจะง่ายได้อย่างนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ English for Today นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอนำเสนอในเรื่องการใช้ verb to be นะคะ การใช้ verb to be นะคะ verb to be ก็คือ is am are เป็นอยู่คือนะคะ เรามีหลักการใช้ง่ายๆเลยนะคะ อย่างที่หนึ่ง I นะคะ I ก็คือตัวเราถูกไหมคะ verb to be is am are I จะใช้กับ am นะคะ he she it นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป หก ทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูหนึ่งก็มีคลิปสั้นๆนะคะ ในการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะคะ Good morning, ladies and gentlemen. Today I would like to introduce myself. My name is Sarah. You can call me Grace. I'm twelve years old. I'm girl. I'm come from นครศรีธรรมราช I live with my family.
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ขอขอบพระคุณค่ะ